เออช่วงนี้นี่ไม่ค่อยจะมีเงินเลยโอ้ยเซ็ง
อืม
ตอนนี้คือแม้แต่มาม่าก็ยังไม่ค่อยมีตังค์ซื้อเลย
เฟอร์นิเจอร์ในห้องนี่คือแบบโอ้โหหายไปหมดแล้วเนี่ยนะ
ไม่เหลืออะไรเลย โอ้
อีกนิดนึงนี่เราจะขายห้องกันแล้วเนี่ยนะ
<laughs>
โอ้
ขายไม่ได้นี่คือเช่าเขาอยู่ เอ้ยหรือว่าต้องเอาฉลามไปขายดี
เอา เอาเอเลี่ยนไปดีกว่านะ บางทีอาจจะเอาไปทดลองไง
เอ๊ะเจ้ากบก็ดีนะเอ๊ะ
เดี๋ยว ฉันนี่มันทำอะไรไม่ได้หรอกราคาฉันถูก
ไอ้กบย่างไง
อืม
กบตัวใหญ่ขนาดนี้น่าจะหลายโลอยู่ เฮ้ย
<laughs> แล้วเราจะทำยังไงกันดีช่วงนี้ไม่มีงานเรียกมาเลยนะ เอ้ย ฉันมีไอเดีย เอางี้ไหมในเมื่อเราเนี่ยชอบช่วยเหลือคนอื่น เราลองมาเปิดบริษัทที่ช่วยเหลือคนอื่นกันไหม
อะไรอะ
เออ
มันก็จะเป็นประมาณว่าเหมือนเป็นบริษัทที่แบบจะให้คนนั้นมาขอความช่วยเหลือจากเรา แล้วเราก็จะช่วยเขา
ฉลามว่ายังไง
ฉันว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีนะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะด้วย
ฉันเห็นด้วยฉันเห็นด้วย
ใช่แล้วแต่ว่าเราจะทำการแก้ไขปัญหาทุกอย่างเลย ตั้งแต่ตัดหญ้าซ่อมซ่วม ส่งของหรืออะไรต่างๆนานาไปจนถึงแบบจับสัตว์ประหลาดนะ สรุปพวกเราจะทำกันไหมทุกคน ไหนใครทำยืนขึ้น
ก็
อ่ะใครทำยืนขึ้น
ตามครับอืม
โอเคงั้นก็ตกลงกันนะ
ฉันทำ
เอเลี่ยนนายเหลือตังค์กี่บาท
ทั้งเนื้อทั้งตัวของฉันตอนนี้มีอยู่สิบบาท
<laughs> สิบบาท แล้วฉลามล่ะ
ฉันเหลือ ยี่สิบห้า สตางค์
โอ้โห หนักกว่าเดิมอีกตอนนี้ฉันมีตังค์อยู่ประมาณห้าร้อยนะ
อ๋อ โอ้
โอ้
มันรวยสุดเลยว่ะฉลาม
เฮ้ยเอาไปซื้อหวยเร็ว
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวซื้อหวยอะไรไม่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 
เออไป ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ฉันจะลงทุนเอาเงินห้าร้อยเนี่ยไปซื้อของนะ เพื่อเอามาตกแต่งร้านของเรา ตอนนี้สิ่งที่เราต้องมีนะก็คือเป็นโต๊ะกับเก้าอี้ เอาไว้แบบนั่งคุยกับคนที่จะมาขอเราช่วยแก้ปัญหานะ ไปเถอะไป เร็ว
อ่ะไปเสียเวลาเลยตังค์ก็ไม่มีจะใช้อ้าว
ไป
สวัสดีครับ
เลือกชมตามสบายเลยนะอืม
จะว่าไปทำไมคุณถึงต้องถือปืนด้วยครับ
อ๋อกันลูกค้าขโมยของน่ะนะถ้าจิกออกไปนี่คือแบบลั่นไก่เลยนะ
โอ้ย โอ้โห อย่างโหดเลย
อ่ะ
วันนี้จะมาซื้อโต๊ะกับเก้าอี้หน่อยนะครับ
ถ้าโต๊ะกับเก้าอี้เหรอเอ่อมีเดินชมก่อนก็ได้นะแต่รู้สึกทางร้านนี่จะมีอยู่แค่สองตัวนะโต๊ะน่ะ
ผมขอโต๊ะหนึ่งตัวกับเก้าอี้หนึ่งตัวแล้วกันนะครับ
อ่าโอเคสี่ร้อยแปดสิบบาทจ้า
เฮ้ย ลดให้ผมหน่อยได้ไหม
อืม ลดอีก ลดอีก
อืม อ่ะลดให้พิเศษแล้วกันอ่ะสักสามร้อยละ
โอเค ตกลงครับ เอาไปเลยสามร้อยบาท อ่ะ เอาไป
อ่าทอนหน่อยแป๊บนึงสองร้อยนะนี่อ่ะ
ครับ
ให้ละ
เฮ้ย
โอเค ขอบคุณมากครับลุง
นี่
เอาโต๊ะนี่แหละไป เออ เอาโต๊ะนี้ไป
อ่ะคนคนคนอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไหนเมื่อกี้บอกเก้าอี้ไงเฮ้ยทำไมเป็นโซฟาเนี่ยนี่
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ โอ๊ยนึกว่า
แล้ว
ตอนนี้เราก็ได้มีเฟอร์นิเจอร์มาอยู่ในบริษัทของเราแล้วนะ
ดีเลยนะเนี่ยดูดีเลย
ใช้ได้เลยเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปเราก็แค่ต้องรอคนให้มาใช้บริการของเรา
แล้วเราจะประกาศยังไงเหรอ
เราต้องออกไปประกาศข้างนอกไงฉลามเอาเป็นว่าเราจะลองไปคุยกับแบบคนที่เขาเดินผ่านแล้วกันนะว่าเขาสนใจหรือเปล่า
แล้ว อ๋อโอเคโอเคเขาจะได้ไปบอกต่อด้วยเนาะ
ใช่ใช่ไปเลย
อ่ะไป โอ้
เฮ้ยนี่ไงคุณลุงไอ้ลุงครับพวกผมมาจากบริษัทกบเลี่ยนหลาม
ไง
เป็นบริษัทแบบไหนอะเนี่ยก็เป็นบริษัทที่แบบช่วยคนทั่วไปอะครับคือทำได้ทุกอย่างเลยอะครับ
ใช่แล้วลุงมีปัญหาอะไรบอกพวกเราได้
มีเบอร์ติดต่อไหม
เอ้ยไม่ต้องติดต่อครับลุงเนี่ยลุงเห็นตึกข้างๆนี้ไหมเนี่ยพวกผมอยู่นี่แหละ
<chuckles>
อ๋อ
ครับ
ห้องอยู่ไหนเนี่ยห้องอยู่ไหน
อยู่ชั้นสองครับห้องหมายเลขสาม
ครับนั่นแหละลุงมีปัญหาอะไรก็มาให้พวกเราช่วยได้เลยไม่ว่าจะเป็นส้วมตันหรือว่าหญ้ารก
บางทีถ้าคนเกะกะลูกตาลุงเดี๋ยวพวกผมก็จัดการให้ได้นะครับ
มีใครที่ลุงแบบว่าข้องใจลุงอยากจะให้พวกผมไปช่วยกระหน่ำ summer sale ใส่เขาเนี่ยก็บอกได้นะ
ผมช่วยได้ทุกอย่างนะครับพวกผมอะยกเว้นเรื่องเงินนะครับไม่มีปล่อยกู้
ใช่แล้วค่าจ้างพวกเราไม่แพงนะครับลุงสนใจไหมครับ
ขอเก็บไปคิดก่อนได้ไหมหืม
โอเคลุงได้ได้อ่า
ลุงครับผมขอโดนัทหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีน้ำใจหรอกนะของเข้ามาซื้อขาย
เออไปเถอะไปเถอะไปเพื่อนๆไปหาคนต่อไป
ครับ
อืมไปเถอะ
อ่าฝากบอกต่อด้วยนะครับเฮ้ยทำไมเธอไปยุ่งกับผู้ชายคนอื่น
ฉันไม่ได้ยุ่งเลยนะคะฉันแค่มองเฉยๆ
ไม่ต้องมาพูดฉันเห็นเห็นตำตาเลย
อย่ามาพูดแบบนั้นกับฉันนะคะฉันไม่ได้มีนิสัยอย่างนั้นนะไอ้และสามคนนี้มันคือใครวะเนี่ยฮะมายืนฟังเนี่ย
เฮ้ย
ผมมีเรื่องที่จะมาบอกพวกคุณครับ
บอกเรื่องเลยฮะฮะคนกำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่
พวกผมเปิดบริษัทช่วยเหลือเอ่อรับจ้างทั่วไปอะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
บริษัทของพวกเรานั้นเป็นบริษัทเกี่ยวกับแก้ไขปัญหาอย่างเช่นปัญหาทะเลาะกันเนี่ยครับผมก็แก้ไขได้นะครับไปเลยสามตัวเนี่ยไป
เขาไล่เราแล้วอะเอา
อ้าว
อารมณ์ไม่ดีเว้ย
เอาพวกเราทำไงดีอะ
เฮ้ยเราเราเราก็ต้องไปดิเขาไล่เราแล้วไป
เออ
อ่ะ
เออ
อ่ะอ่ะไปก็ได้
คุณนี่นะเฮ้ย โอ้โห คุณครับ
เออมีอะไรมีอะไร
พวกเรามาจากบริษัทกบเลี่ยนหลามครับจะมา โปรโมทให้คุณหน่อยครับ
มันทำอะไรอะบริษัทเนี่ย
ก็เป็นบริษัทช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ย
ฉันมีปัญหาเรื่องมีคนมากวนตอนนอนอ่ะมันมันเป็นสามคนนะแล้วก็ฉันอยากที่จะนอนแล้วนะฉันอยากจะให้พวกมันไปไกลๆนี่ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
เออ ขอโทษที่รบกวนนะแต่ว่าช่วยบอกต่อได้ไหมครับว่าเรามีบริษัทด้วยอยู่ตรงตึกสีแดงตรงมุมอ่าตรงไฟแดงครับ
ช่วยบอกต่อหน่อยนะ
บอกพึ่งก็ได้ครับ
ครับ
ไว้ไอ้สามคนนั้นไปเมื่อไหร่ฉันจะบอกต่อว่ามันใช้งานได้ดีแล้วกันนะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับกลับไปกลับไป
อ่า งั้นพวกผมไม่กวนนะครับ
อ่า ครับขอบคุณมากนะครับ
หวังว่าจะมีคนมาใช้บริการของเราเอาและเอเลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย
เอเลี่ยน
เราจะไม่มีตังค์กินข้าวกันจริงๆอ่ะเนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่งดิเราเพิ่งไปโปรโมทเมื่อกี้เองเดี๋ยวก็มีคนมาแน่นอน เฮ้ยใครมาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นลูกค้าของเราที่จะให้เราแก้ปัญหาให้
เฮ้ยจิกเบาเฮ้ย
เฮ้ยได้ผลเร็วว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยค่าบ้านเมื่อไหร่จะจ่าย
เอาเออเจ้าของ
เออ
อ้าว
บ้านนี่ว่ะ
เออ
อ่าค้างมาห้าเดือนแล้วนะ
เดี๋ยวจ่ายครับเดี๋ยวจ่ายครับ
เร็วๆเข้าล่ะจะไล่ออกจากบ้านแล้วเนี่ย
โอเคโอเค โอ้โหก็นึกว่าลูกค้า
เฮ้ย โอ้โหเซ็งเลยผมฝากร้านหน่อยนะครับช่วยไปบอกต่อด้วยนะครับไม่จ่ายยังจะใช้งานอีก
เออ
อ่าก็ได้ก็ได้
ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะยังไม่มีวี่แววของคำว่าคนเข้ามาเลยเนี่ย
อืม
โอ้ยห้าชั่วโมงแล้วยังไม่มีใครมาสักคนเดียวเลยฉันก็เริ่มรู้สึกท้อแล้วเนี่ยฉลาม ตอนนี้คือรอมาสิบชั่วโมงแล้วยังไม่มีใครมาเลยเอเลี่ยน เฮ้ยใครอะ
ได้ข่าวว่าที่นี่รับจ้างทุกอย่างเหรอ
ใช่ครับใช่ครับอ่ะเปิดประตูต้อนรับหน่อย
เออเออเออ
เฮ้ย
อ่าเออพอดีส้วมที่บ้านผมตันน่ะ
แล้วคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้โหผมอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ย
เอ้าเอาล้ออยู่ที่เดียวกันเหรอนี่
อ้าว
เออมามามาช่วยหน่อย
มีงานละไป
ไอ้เอ้ยในที่สุดก็มีงานสักทีโอ้โห
อ่ะ นำเลยครับ
มาเราต้องทำงานให้เต็มที่
โอเค
อืม
เออเอเลี่ยนนายถนัดไม่ใช่เหรออ่ะจัดการเลย
อ่ะไอ้ฉันนะขอกแขกขอกแขกขอกแขกแก๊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 กแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละฉันว่า
จัดการ
เฮ้ยสุดยอด
ลองกดใช้ดิ
ก็ใช้ดู
อ่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ โหโอ้โหโอ้โห
ไปเรารีบไปเอาเงินกันดีกว่าไปเสร็จแล้ว
อืม
อ๋อ
ซ่อมเสร็จแล้วครับคุณครูครับอืม
อ๋อเสร็จแล้วเหรอโอ้ยซ่อมดีมากเลยเนี่ยเร็วมาก
อืมแน่นอนอยู่แล้วครับคุณครูอ่ะผมขอค่าจ้างด้วยครับ
โอเคโอเคอ่ะเอาไปยี่สิบบาท
เฮ้ย โอ้โหซ่อมให้ต้องเยอะต้องแยะนะขอกแกรกขอกแกรกเลย
ให้ล้อเล่นล้อเล่นนะ
ครู
เอาไปห้าร้อยเอา
ว้าวโอ้ยขอบคุณครับชโย ช่วยโปรโมทบริษัทของพวกเราหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โอเคเลยโอเคเลยเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวครูเรียกใช้อีกนะ
โอเคครับคุณครู
จะว่าไปเขาให้เงินนายกี่บาทเนี่ย
ห้าร้อยบาทแหละจะกบ
โอ้โห
นี่เท่ากับต้นทุนของพวกเราเลยนะเนี่ย
ถือว่าเราได้ค่าเก้าอี้แล้วก็ได้ค่าโต๊ะคืนละนะอ่าหวังว่าจะมีคนมาต่อนะเราพร้อมที่จะทำงานแล้ว สวัสดีครับช่วยไปตัดหญ้าบ้านผมได้ไหมครับทำดีๆนะเพื่อนตัดหญ้าช่วยเขาเร็ว
สวัสดีครับ
ได้เลย
โอเค
อ่ะ
อย่าให้มีแม้แต่ยอดหญ้ายอดเดียวตัดให้หมด สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครัับ
บ
อยากจะให้ช่วยเออเอาขยะไปทิ้งให้ผมหน่อยอะ
ได้เลยครับได้เลยเอาขยะไปทิ้งเลยเขาจ้างเรามาแล้วไป
ว่างไหม อ่าไปไป ไป
อ่ะไปแล้วไปแล้ว
คนละกล่องสองกล่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โอ้ช่วยไปต่อยคนให้ผมหน่อยเซ่
อ่ะอ่ะได้ครับนี่มันใช่คนที่เขาจ้างเรามาต่อยหรือเปล่า
อืม
อืม เออฉันว่าถ้าดูจากรูปนี่ก็ใช่เลยนะ
ตรงนั้น เอเลี่ยนนะไปก่อนเลยเอเลี่ยน
เอ้ยโอ้โห ฉลามนายนำไปก่อนได้ไหมอืม
เฮ้ยไม่ได้อันนี้บนบกฉลามไม่วิ่งเร็วฉลามวิ่งช้าบนบกอ่ะ
เดี๋ยวฉันฉันจะกดไป โอ้โห
งั้นเราเข้าไปเลยสามคนไปไปเข้าไปเลย
โอเค
เดินไปพร้อมกันเฮ้ย
ไป เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
นาย
มันมันยืนเทียบแล้วฉัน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 ไปก่อนนะฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย
โอ้โห เนี่ย
ไปไปด้วยไปด้วย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ย เออเออขอโทษที่รบกวนนะครับอ่าเฮ้ยรอด้วย
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ว้าว
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะเอออยากให้ช่วยจับน้องหมานะคะน้องหมาหลุดหนักไปอะค่ะ
ได้ได้ครับได้ครับ
โอ้โหได้ครับได้ได้
ไปได้ครับได้ครับ
เร็วๆหน่อยนะคะมันวิ่งไปไกลแล้ว
โอ้โห
เอ้ยกลับมานี่แล้วน้องหมากลับมา
เฮ้ย น้องหมา
กลับมานี่
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งไป
โอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลย
น้องหมา
นี่หมาหรือเดอะแฟต วันนี้โคตรเหนื่อยเลยฉลาม
ใช่แล้วโอ้ยเหนื่อย
โอ้ ยไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้เลยอ่ะโอ้
ฝากเอเลี่ยนไปซื้อของอยู่ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยหิว
เออหิวเหลือเกินแต่ว่าวันนี้เราก็ได้เงินเยอะอยู่นะได้มาประมาณ สองพัน บาทเนี่ยเดี๋ยวปิดร้านแล้วกันนะอ่าปิดร้านปิด ปิดเรียบร้อยแล้ว
ได้พักสักที
เออเดี๋ยวเรามานอนพักกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรกินแล้วก็เราทำงานต่อพรุ่งนี้แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว
ใครเนี่ย
เออร้านปิดแล้วครับไม่เปิดแล้วครับ เออ
เนี่ย ทำไมเขาไม่หยุดวะร้านปิดแล้วครับ
เออทำไมเขายังเคาะอยู่
ผมบอกว่าร้านปิดแล้วครับเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย
เอ้ย
มาได้ไงวะเนี่ย